เด้อพี่น้องเด้อกิน
อยู่ใต้เบาะรถนะ
อยู่โต๊ะในบ้านก็มี
อาหารทะเล
เดินไปมาดิวางอยู่โต๊ะในบ้าน
กุ้ง หมูย่าง กุ้งมาแล้วกุ้งมาแล้วจ้ากุ้งสดๆ
ตัวละ10 บาท อันไหนอร่อย
ตัวละ10 บาท กุ้งสดๆ
เอากินผักบ้าง หมอเขาบอกว่าให้ลดหวานลดเค็ม
แล้วก็รสเผ็ดรสเปรี้ยวไม่ต้องกินอะไรเลย
มันมางานมันเกิดเพิ่ง มันเกิดร้านพี่น้อง
นี่
ว้ายกุ้งร่วง
ต้องพูดนี่
โอ้ขี้พ่นนี่ไง บังกล้องโอ้ย พ่นใจโพดว่าจนเต็มหน้าจอ
แบบไปก็ได้
โอ้ย
โอ้ยหมวยไม่เงียบไป
แม่งนี่เพิ่งง่ายเว้ย
คุย
แต่เอาไอ้กล้องมึงนะ
กินคอส เอิญยังก่อน
เขาอื่นยังโมโหกินอย่างเดียว
คอสคอสเพื่อ
ขอแค่
วันนี้ขับผ่านเมืองหิมะด้วยแต่ไม่ได้แวะ
มันบ่เห็น
มึงก่อน บางหน้ากล้อง
ปัดทั่วเฮ้ย
โอ้ยกูก็ปวดตัวเว้ย เป็นไงนะ กูไม่โอ้ยละ เฝ้าขี้นั่งเครื่องมาเลยพี่น้องเด้อขันยากเด้อว่าบักหลายเลย เอาให้เพิ่นก่อนเพิ่นสิให้ แกกุ้งบ่เป็นเลย
แม่มาเดินอยู่ข้างขาแม่อะแมวอะ
แกกุ้งแนวนี้
เสียงเชิญใหม่ค่ะ
ว้าว เล็กพรีเมียม
งำหมูก็ได้
โอ้แกกุ้งบ่เป็นละบัดนี้
มันติดแห้งกว่า
แกกุ้งข้อขาดอ่ะ
ใช่หมูถิ่มมันยำไม่ได้ หมูมันอิ่มแล้วเนี่ย สามโต
ยังบ่ได้
หมูเว้ย
กุ้ง
เป็นหยัง
ยำไม่ได้
เอาเขาพักคอ พักคอ พักคอโอ้ไม่สองเลยเว้ย
20 บาท
ไปบักฮุงว่างตำบักฮุง
20 บาทละ
เดี๋ยวเอาไว้แก่ๆมัน
เจ๊ ร้านแกกุ้งให้ตัวละ10 บาท ตั้งเป้าไว้500กุ้งตัวละ10 บาทตั้งเป้าไว้500
ปล่อยบักฮุงมาตำบ่ ยามเราสิกินตำบักฮุง
งาน
แล้วว่าเราสิกินตำบักฮุงขึ้นในคลิป
เดี๋ยว
ฉันก็กิน
แล้วย้อนเห็นเขากินอะไรอยากกินบักหอยอัน นี้อย่างก่อน
เอาไป
บักหอยเชอรี่บักหอยหน้า
เกี่ยวกับเกี่ยวเก่งกัน
แกบอกเทียนยังพยายามยกอยู่ค่ะ
โอ้ย
เออเขาก็อย่างเนาะ
เดี๋ยวหัน
ก็แห้งก็แห้ง
เอาไป
เออเขาก็เศร้าหมดเด้อ
แต่ส่วน เนี่ย
โอ้ยพี่ โคตรโดดเอาเลยพี่ โอเคเฮ้ยไม่นะ
เรียกเลยวัน
<coughs> โอ้ยโพดใหญ่แห้งโพด <coughs> โอ้ย <coughs> อุ้ย
ให้หน่อย
แน่นอน ได้ยินเบิดบานเนี่ยโอ้ผักคือคักแต่ว่า สุดยอดเลย
แล้วก็
ป้าจะหาอันนี้ให้หน่อย
เดี๋ยวรอแป๊บนึงรอมา
เคี้ยวอันนี้ไม่ได้ เคี้ยวไม่ได้มันเหนียว
ดารา ดารา งานบ่ทันแล้วอยู่ดาราสองสามคนนี่ว่า ขอค่าตัวแล้วว่าซั่นโอ้ย งานบ่ทันผ่านอยู่ขอค่าตัวละ ดาราสองสามคน แน่นอนแฮง
แม่
เวงคือมาซ่อนมันไม่ยาว
ฮะ
กินแต่ของ
ที่นี่ที่ไหน
มันจะจกตากัน
จกตาครับ
อือหือเคี้ยวไม่ขาดจริง
เออพี่พายทิ้งแล้วเมื่อกี้
นี่ยังวะ
ตรงแก้มแก้มซุ่มหยางมันบอแก้มมันหยางมันเนี่ย
ใส่บ่
เนี่ยนะคะเนี่ยอันเนี้ย
น้าใช้น้ำโคก โอ้
อะไร
น้ำโคกอ่ะ
ก็ในตู้เย็น
เรือมาที่
มันไม่ได้มีแค่สองกระป๋องแบบที่แม่ว่าดิ
โอ้ยแขน
หลายป๋อง
แขนน้ำ
โทรศัพท์มันอยู่ไหน
โอ้เสียงน้ำมัน
มีไปนั่งมองคุณไป ไป มานั่งซ่อมอย่างอิ่มหนูบ่แม่นบริษัท
ได้บ่
ใช่แล้วเนาะ